สวัสดีครับมา test ก่อนส่งนะ อันนี้เป็นเลนส์ที่ทางลูกค้าส่งมาให้ ทำความสะอาด แล้วก็ล้างชิ้นเลนส์ไปนะครับ ทั้งหมด 3 ตัวเนาะมา test กันทีละตัวเลย ตัวนี้เป็น Tokina นะ135นะครับ Tokina 135เป็นเมาส์ OM เนาะ ตัวนี้ก็ ตอนแรกมาเนี่ย ส่องดูชิ้นเลนส์ด้านท้ายมันจะมีทั้งลาตายทั้ง เป็นฝ้าบางๆนะครับที่อยู่ข้างในอะเนาะ แล้วก็ชิ้นเลนส์ด้านหน้าเนี่ย ตอนแรกเนี่ยถ้ามองอย่างเงี้ย จะเห็นว่ามันใสนะ แต่พอล้างออกมาแล้วถอดออกมาทั้งหมดแล้วตามรูปที่ส่งให้ดูนะครับ ชิ้นเลนส์ด้านใน ช่วงชิ้นกลางเนี่ย นะครับมันจะมีฝ้าบางๆนะซึ่งฝ้าพวกนี้มันล้างไม่ออก นะครับแล้วก็จะมีคราบลาตายที่ขอบ เนาะคราบลาตายเนี่ยพอล้างออกไปแล้วเนี่ยมันจะทิ้งคราบไว้ นะครับแล้วก็จะมีโค้ดลอกนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ภายใน ไอตัวยาง ด้านนอกเนี่ยไอตัวยางตัวเนี้ยกาวมันก็เสื่อมมันก็หลุดออกมาเนาะ แล้วก็ภายในไอกระบอกแหวนโฟกัสเนี่ยตามรูปที่ถ่ายส่งให้ดูนะครับมันจะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นเหมือน คราบลาหรือคราบเป็น ที่เกิดจากความชื้นหรืออะไร นะครับ ก็ล้าง ทั้งหมดเนาะถอดล้างทั้งหมดรวมไปถึงใบเบสด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ยใบเบส แล้วก็เลนส์ชิ้นท้ายล้างไปทั้งหมดแล้ว ผลก็คือสภาพยังดีอยู่นะครับในเลนส์ชิ้นท้ายนะ เห็นไหม อันนี้เป็นตัวเช็ค depth นะครับ ทำงานปกติเนาะ แล้วก็ แหวนโฟกัส เปิดที่ 2.8 แล้วกัน ใกล้สุด จนถึง Infinity นะครับ smooth ขึ้นนะจาระบีเก่า ล้างทำความสะอาดไปแล้วก็ พี่เน่งใส่จาระบีใหม่ไอตัวจาระบีใหม่ที่ใส่ไปเนี่ย พี่เน่งจะใช้ แปรงนะครับ ปาดเนื้อจาระบีแล้วก็ ค่อยๆแปรงลงไปในร่องจะไม่ทาเป็นก้อนนะเพราะถ้าทาเป็นก้อนอ่ะ พอนานๆไปบางทีมันละลายมันชื้นแล้วมันก็ทำให้เลนส์เป็นราอีก นะครับ ก็หมุนใช้งานได้ปกตินะส่วนสติกเกอร์ตัวเนี้ยตอนแรกก็ลอกออกนะครับเพราะว่าทำความสะอาดทั้งหมดอะเนาะ ก็เลยลอกมันออกแล้วก็แปะกลับเข้าไปใหม่ นะครับ ชิ้นเลนส์ด้านหน้านะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมตามขอบ ก็จะเป็นลาตายที่ทิ้งคราบเอาไว้นะครับ โอเค ตัวนี้มาพร้อมกับฝาปิดท้ายเนาะ ถัดมาตัวนี้เป็น Nikon Series E นะครับ ตัวนี้ตอนแรกพี่เหน่งดูนึกว่ามันจะปกติทั้งหมด พอมาส่องชิ้นท้ายเนี่ย เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ นะครับ ตามที่แจ้งไปเนี่ย มันเหมือนเป็นรอยร้าวของชิ้นเลนส์ แล้วก็ทีแรกพี่เหน่งว่าจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าถ้ากลัวว่าถ้าหมุนมันออกปุ๊บเนี่ย ไอ้รอยร้าวเนี่ยมันจะร้าวไปไกลมากขึ้น แต่นี้เจ้าของบอก ลองแกะดูได้เลย พี่เหน่งก็เลยค่อยๆหมุน ผลก็คือมันไม่ใช่รอยร้าว มันเป็น ชิ้นเลนส์มันบิ่นด้านในนะครับ อันเนี้ย น่าจะเคยถูกถอดมาแล้ว ถูกแกะมาแล้ว เพราะว่าตัวน็อตเนี่ย ทั้ง3ตัวเนี่ย มันหลวมมานะครับ ก็ถอด ล้างทำความสะอาดไปทั้งหมดนะครับ เลนส์ชิ้นหน้าตอนแรกมาก็จะเป็นฝ้าเนาะ เป็นฝ้าที่เป็น ยังไม่ได้เกาะแน่นมากอะ แล้วก็จะมี คราบรานะครับ ก็ล้างออก เนาะ แล้วมันก็จะมีรอยขนแมวนะครับ ตัวเบส โอเคเนาะ เนี่ยเลนส์ชิ้นท้าย ถัดมาตัวสุดท้ายเป็น Olympus Series OM นะครับ ตัวนี้ปัญหายอดฮิตของ Olympus เลยคือ เลนส์ข้างใน ที่เป็นกาวคอมพาวด์เนี่ย มันจะเสื่อมแล้วมันก็จะดูเหมือนฝ้า แต่จริงๆไม่ใช่ฝ้านะครับ มันเป็นกาวเสื่อมซึ่งมันแก้ไม่ได้นะ ถ้าวิธีแก้ที่ยากสุดก็คือ ผ่าชิ้นเลนส์ออกแล้วก็เชื่อมกาวใหม่ นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดไปทั้งหมดแล้วนะ ไม่ได้ส่งผลกับภาพ ชิ้นท้าย เนี่ยถ้ามองอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นเหมือนฝ้านะครับ เนี่ย จะเห็นคล้ายๆฝ้านะ แต่จริงๆมันเป็นกาวที่ เชื่อมเลนส์ติดกันนะครับ แล้วมันเสื่อมสภาพ โอลิมปัสจะเป็นเยอะมาก นะครับ รองจากโอลิมปัสก็จะเป็นเลนส์ของ Pentax พวก SMC ต่างๆนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดไปทั้งหมด แหวนโฟกัส โอเคเนาะ ก็มาให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนส่งก็จะทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบเนาะ แล้วก็จะ ถ่ายรูป แพ็คชิ้นเลนส์นะครับ แล้วก็จัดส่งให้อีกทีหนึ่งเนาะ